สวัสดีค่ะ อัสสลามุอะลัยกุมค่ะเพื่อนๆค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะ ในช่วง Cooking by me CKlove ค่ะ วันนี้จะทำอะไรคะ วันนี้จะทำ อ่า ห่อหมกค่ะ ห่อหมกทะเลนะ กุ้งกับปลาหมึก แล้วก็อันนี้ก็คือเครื่องแกง แล้วก็กะทิ แล้วก็ไข่ค่ะ ห่อหมกใส่กระทะเนาะ แล้วก็ของคุณแม่ก็คือจะทานผัดผักใส่ กระเทียม อย่างเดียว แล้วก็ทานกับน่องไก่ แล้วก็ปลาย่างค่ะทุกคนค่ะ ดิฉันย่างด้วยหม้ออบลมร้อนแล้วค่ะ อันนี้นะ ทุกคนนะ โอเคค่ะ เริ่มทำกันได้เลยค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อ โอเคนะคะ นี่ค่ะทุกคน จากนั้นดิฉันก็จะใส่ กะทิค่ะ กะทิเราแช่ช่องฟิตไว้แล้วไง มันก็เลยเป็นแบบนี้ โอเคนะ จากนั้นก็จะใส่ อะไร พริกแกงค่ะ ใส่เยอะๆได้ไหมพริกแกง นี่ค่ะ สูตรนี้ใช้ไข่สามใบเด้อ จากนั้นค่ะทุกคนค่ะ ดิฉันก็จะมาผัดผักแล้ว ใช้กระทะ กระเทียมให้หอมเสร็จแล้วดิฉันก็จะใส่ผักเลยค่ะ คนอาจจะสงสัยว่าทำไมกินแบบนี้ ขอตอบว่า เพราะกินแบบนี้น้ำหนักดิฉันลงค่ะ ใครจะเอาไปทำตามก็ได้นะ สูตรเนี้ยไม่หวง แล้วก็ปิดฝารอให้ผักสุก โอเคไหม ได้ไหม กระทะนี้ได้ไหม ใหญ่ไป ไอ้กระทะใหญ่ไปก็ไม่เป็นไร เธอ มันเลิศ เลิศจริงๆ ฉันลองไม่งั้นฉันจะทำกินทุกวันเหรอ น้ำหนักมันลงจากที่เคยกินยาลดน้ำหนักนี่มันไม่ลง กินยาลดน้ำหนัก กินกาแฟลดน้ำหนักกี่ขนาดไม่ลง พอกินสูตรนี้นะ แล้วก็กินถั่ว แล้วก็กินพวกย่างๆ นึกออกไหม ถั่วห้าชนิดหกชนิดก็ว่าไป หรือว่าใครจะทานข้าวก็ทานไป นี่ค่ะ ดิฉันมีถั่วแบบนี้ ดิฉันมีถั่วแบบนี้ค่ะ โอเคนะทุกคน เดี๋ยวค่อยดูค่ะ ให้ผัดผักให้สุกค่อยยกลงได้เลยค่ะ แต่ตอนนี้มันยังไม่สุกไง เห็นไหม จะ จะเรียกว่าผัดกะหล่ำ ใส่น้ำปลาก็ไม่ได้ ผัดเกลือเนาะ ใส่เกลือ ไม่ใส่เกลือหรอก ใส่คนอร์เนี่ย เห็นไหม คนอร์ผักเนี่ย เห็นไหม ซุปผักเนี่ย ก็ผัดผักนั่นแหละ วันนี้อยากกินอันนี้ไง กินแล้วน้ำหนักลงนะทุกคน ลองไปทำนะ ฉันทำ กี่อาทิตย์อะ ตั้งแต่กินแบบเนี้ย ลงมา มันก็ไม่เยอะหรอก แต่มันก็ลงมา รอสุกแล้วค่อยยกลงค่ะทุกคนค่ะ นะ เนี่ยมันยังไม่สุก โอเคนะ ค่ะทุกคนค่ะ สุกแล้วเด้อ เนี่ยสุกแล้ว จะยกลงแล้ว นี่ค่ะ จะได้แบบนี้เนาะ ก็เหมือนต้มผักนั่นแหละ แต่ว่าผัดกระเทียมให้มันหอม แล้วก็ใส่น้ำมันนิดนึง แล้วก็ใส่คนอร์ เพิ่มรสชาติค่ะคุณ โอเคนะ อันนี้จะยกลงแล้วนะ ตั้งกระทะแล้วดิฉันก็จะผัด เอ้า ทุกคนค่ะ ใช้ไฟอ่อนนะ พันสอง พันสอง จากนั้นดิฉันก็จะใส่ ใส่ซีฟู้ดค่ะ มีกุ้งมีปลาหมึกนะทุกคน ใส่ปลาหมึกด้วย ใส่มันกุ้งด้วย ผัดให้หอมให้สุก แล้วถึงจะใส่พริกแกงที่เราปรุงไว้อะ โอเคนะ ยังไม่สุกเลยให้สุกก่อน เพราะว่าฉันจะทำแบบนี้ไง เพราะฉันจะไม่กลับแล้ว จะไม่กลับแล้ว จะไม่กลับกระทะ ไม่กลับอะไรแล้ว ใช้ฝาปิดแล้วก็ให้เขาสุกในในกระทะเลย โอเคป่ะ แล้วก็ไม่ใส่น้ำมัน ทำไมไม่ใส่น้ำมันคะ ใส่นิดนึงได้ไหมล่ะ กลัวมันจะติดกระทะไง มันไม่ใช่กระทะเทฟลอนเนาะ หรือยังไง หรือไปเอากระทะเทฟลอนมา ได้ไหม แบบนี้ได้ไหม ให้มันสุกก่อนเด้อ ให้สุกก่อนค่ะทุกคนค่ะ เดี๋ยวมาดูค่ะ อนุญาตเปลี่ยนกระทะค่ะ เพราะว่า กลัวว่าจะไม่ประสบผลสำเร็จเนาะทุกคนเด้อ ขอสเปรย์นิดนึง เพื่อไม่ให้ไข่ติด โอเคไหม เพื่อไม่ให้กะทิติด ปิดฝา เดือดปุ๊บๆเลยค่ะทุกคน หอมมากๆ หอมมากๆค่ะทุกคนค่ะ อุ้ยได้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  สวยงาม เดี๋ยวแป๊บนึงนะ เดี๋ยวแป๊บนึง เลิศเลิศสวยงาม สวยงาม ให้สุกก่อนนะ ได้อยู่ โชคดีที่เปลี่ยนกระทะค่ะ เดี๋ยวรอตอนสุกค่ะทุกคน ขอบคุณเด้อ สุกแล้วค่ะ จะได้แบบนี้ค่ะทุกคนค่ะ ฉันจะตักเสิร์ฟพร้อม ข้าวสวยร้อนๆค่ะ ฉันขอดู นี่อุ้ยสวยมากเธอ ขออนุญาตปิดฝาให้มันสุกละอุเนาะ สุกละอุค่ะ ข้าวดิฉันจะทำแบบนี้ค่ะ อันนี้ก็คือข้าวนะ ทุกคน เพราะว่ามันสูงไม่ได้ไง จากนั้นก็ ได้ไหม ได้ จากนั้นก็เสิร์ฟน่องไก่ค่ะ หนึ่งน่อง โอเคค่ะทุกคนค่ะได้แล้วค่ะ Total Looks เป็นแบบนี้นะ ขอบคุณทุกกำลังใจ I love you ค่ะ จะทานผักค่ะทุกคน จากนั้นก็ ไก่หนึ่งน่อง ปลาสองชิ้น ถั่ว เสร็จแล้วค่ะของคุณแม่ อืม ลูกจะได้แบบนี้ค่ะทุกคน ขอบคุณทุกกำลังใจทุกการสนับสนุนค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ อันนี้กินเพื่อรักษาค่ะ คนไหนที่อยาก คนไหนที่เป็นเบาหวานแล้วก็เป็นความดันลองดูสูตรนี้นะ อืม ขอบคุณทุกกำลังใจ I love you ค่ะ bye.